ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่รถแล้วนะคะ เราพร้อมเดินทางไปจตุจักรกันเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วตอนนี้เราก็จะไปซื้อของนะคะ เพื่อมาทำกิจกรรม PK กัน
มี PK ด้วยเหรอ มันต้องยิ่งใหญ่ปะ
ใช่ ก็ต้องยิ่งใหญ่สิเพราะ PK กันต้องยิ่งใหญ่
แล้ว
ทำ Bigo กันมานานหรือยังครับ
ของหนูถ้าพฤษภานี้น่าจะ1 ปีแล้วที่ทำบิโก้
หนูหลังจากเขาเดือนหนึ่ง
จุดเริ่มต้นก็คือเห็นเพื่อนบอกว่าทำแอปนี้แล้วแบบว่ามันมีรายได้เสริม ก็เลยแบบว่าอยากได้เงินเหมือนเราหาเองอะไรเงี้ยแบบ
แต่ก่อนอะเคยขอเงินพ่อแม่ขอพี่สาวใช่ไหมตอนเนี้ยไม่แทบไม่ได้ขออะไรเลยมีแต่แบบว่าส่งให้ที่บ้านแล้วก็พี่สาวเลยนะให้ที่บ้านหมดเรากินเท่าไหร่ เหลือกินเท่าไหร่
กินเศษ ตอนนั้นอะยูทส่งของมาให้รู้ไหมยูทให้ทำอะไรยูทให้ตีลังกา3 รอบการที่เป็น VJ อะคอนเทนต์เราอะสำคัญมากๆเลย ถ้าแบบว่าไม่มีคอนเทนต์ที่น่าสนใจเราก็จะหายูทไม่ได้ใช่ไหมยูทก็จะไม่ติดอันดับแรกเลยที่เราจะแบบว่าทำให้ยูทติดคือ
Bigo Bigo.